ทักทายทุกท่านครับ วันนี้ก็ มา เปรียบเทียบโทรศัพท์ 2 รุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกัน Samsung S24 แล้วก็ S23 นะครับ Samsung Galaxy นะครับเป็น Ultra ทั้งคู่นะครับ ตัวหนึ่ง S24 ตัวหนึ่ง S23 นะครับ ก็ เปรียบเทียบเรื่องขนาดก่อนนะครับ ความสูง เท่ากันนะครับ อาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อย แต่คง ไม่เกิน มิลนะครับ เท่าที่ดู โอเค ต่อไปเรื่อง ความกว้าง แทบจะเท่ากันเลยนะครับ ก็ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ โอเค ด้านข้างนะครับ ความหนา น่าจะพอๆกันนะครับ ผมไม่มีเวอร์เนียร์จับ แต่ดูแล้วน่าจะเท่าๆกัน ด้านบน แตกต่างกันแล้วนะครับ ก็ S24 จะมี 2 ช่อง เข้าใจว่าน่าจะเป็นเสียงลำโพงนะครับ แต่ขีดอะไรนี้แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ด้านล่าง S23 S24 ที่ใส่ซิมมีช่อง แตกต่างกันนะครับ S23 มีช่องเพิ่ม ปากกา S23 นูนแบบโค้ง แต่นี่จะนูนแบบ ขอบทั่วนะครับ จะไม่มี slope ก็คือไม่คม แต่ว่ามันจะไม่เนียนเหมือนของ S23 นะครับ S24 จะเป็นตุ่มๆเลย นี่ก็จะเหมือนจะโค้งเหมือนหลังคารถยนต์อะไรประมาณนั้น พอร์ตเป็นได้ C เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็ แทบจะเหมือนกันนะครับ พอมองจากด้านนี้ รู้สึกว่า S24 จะดูหนากว่านะครับ จะดูหนากว่าเล็กน้อย ใช่ครับดูหนากว่าเล็กน้อยครับ S24 จะหนากว่าเล็กน้อยครับนิดนึง ประมาณไม่ถึงน่าจะครึ่งมิลได้ครับไม่เยอะครับ กล้องด้านหลัง เหมือนกันเลย โครงสร้าง แทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับอันนี้ดูสูงเพราะว่ามีใส่ป้องกันฟิล์มป้องกันเลนส์นะครับ เหมือนกันหมดเลยครับ ด้านหน้าก็ เท่าที่ทราบกันนะครับ ก็จอโค้งกับ ตรงๆขอบหน้าจอไม่เหมือนกัน ปุ่มกด ล็อกหน้าจอก็จะไม่ตรงกันเหมือนเดิมครับขยับลงมาหน่อยทั้งคู่เลยของ S24 จะขยับลงมา จาก S23 การกดสัมผัส ก็ ดูตัวนี้จะ ก็เรียกอะไรต่ำกว่านะครับแต่ตัว S24 จะสูงกว่า เนาะก็ น้ำหนัก S24 จะมีความรู้สึกหนักกว่าเล็กน้อยนะครับน่าจะเพราะความหนานี่แหละครับ โอเคสิ่งที่ เรา จะมองกันส่วนใหญ่ ใช้กันส่วนใหญ่ก็คือกล้องนะครับ จริงๆโหมดก็จะเหมือนกันเกือบทุกโหมด นะครับ ฟังก์ชัน ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอย่างที่เห็นนี่ครับ ด้านบนเวลาเราตั้งรูปถ่ายนะครับ บุคคล มีเพิ่มมา 2 อัน นี่นะครับ200 เมก 50 เมกพิกเซลแล้วก็12 ล้านพิกเซล ให้เราเลือก ภาพถ่ายเคลื่อนไหวเปิด ได้นะครับ แต่ S23 จะไม่มี โหมดจะมีแตกต่างกัน1โหมดนะครับ S24 จะมีมากกว่า 1 โหมด นะครับภาพถ่ายบุคคล การถ่ายกลางคืนอะไรนี้ก็ ขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับ เมนู รูปถ่าย ตัว S24 มีเพิ่มขึ้นมา ที่ 5 เท่านะครับ คูณ 5 ครับ ครับเหมือนกันเลย 10x ไปเลยนะครับ ไม่มี S23 ไม่มีนะครับ นี่คือภาพที่ลองถ่าย ครับ ในระยะเดียวกัน ตัว ของ S24 จะตัดความคมได้ดีกว่านะครับ ครับที่คูณ 3 อันนี้ที่ 1 นะครับ นี่ครับ ความคมของ S24 จะน่าจะเป็นเพราะ AI นะครับ ผมเข้าใจว่างั้น ภาพนี้ถ่ายแบบ ดูสีสันนะครับ ดูความต่าง กล้องของ S24 จะมีความมืดกว่านะครับ ไม่ว่าจะถ่ายไปที่จอทีวีหรืออะไร จะได้ภาพที่มีติดมืดมากกว่า มีความ ส่วนของสีดำมากกว่า เท่าที่ลองใช้มานะครับ ประมาณนี้ รายละเอียดของภาพพอๆกันนะครับ ความละเอียดอะไร S23 ก็เก็บภาพมาได้ดีนะครับ โอเค ต่อไปไปดูในโหมดวิดีโอครับ โหมดวิดีโอ ขึ้นมาเป็น default ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ คูณ 5 นะครับ S24 จะมีเพิ่มมา โหมดอาหาร โหมดอาหาร โหมดอาหารเท่ากันนะครับ มีคูณ 1 แล้วก็คูณ 3 นะครับ ด้านบนสามารถปรับเปลี่ยนนี้ได้เหมือนกัน โหมดอื่นๆนะครับ ก็ นี่ครับ มันจะมีแตกต่างกันก็คือบันทึกคู่ ครับซึ่งจะมีเพิ่มขึ้นมาใน S24 แต่ S23 จะไม่มี แต่ก็จะมีมุมมองผู้กำกับเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ S24 ไม่มีก็คือมุมมองผู้กำกับ บันทึกคู่นี้จะเป็นยังไงก็คือมีการถ่าย วิดีโอทั้ง เราคือจอถ้าเกิดเรา หันหน้าจอเข้าใส่ก็จะมีทั้งเราบันทึกพร้อม กล้องหน้าและกล้องหลัง แล้วก็ทางที่เราเดินไปด้านหน้าด้านหลังของกล้องนะครับ ก็จะได้ภาพคู่กลับเข้ามา นี่คือโหมดบันทึกคู่ ก็อย่างที่บอกครับ ภาพที่ได้จาก S24 เนี่ย ภาพจะออกมามืดกว่านะครับ ส่วนสีสันนี่พอๆกันอย่างที่เราเห็นในภาพ แล้วก็ พอๆกันนะครับ ความมืดเนี่ย ถ่ายในที่มืดโทษทีครับ ดีทั้งคู่นะครับ ดีทั้งคู่ S24 ก็ดีขึ้นมานะครับ ความนิ่งในการถ่ายวิดีโอใน กลางวันนี่พอกันเลยครับกลางคืนก็ S24 ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ยังให้ภาพวิดีโอที่ออกมามืดกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนเรื่องโหมดของ slow motion วิดีโอเนี่ย S24 ดีกว่านะครับ จะไม่มืดไม่กระพริบไม่กระตุก โฟกัสอาจจะไม่คมมากแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอันนี้ Hyperlapse นี่ดีทั้งคู่ นะครับนี่ก็ในส่วนของกล้องนะครับที่ได้ลองใช้งานมา ก็ประมาณนี้ โอเคต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องแบตครับ แบตนี้ก็ นี่ครับ เปรียบเทียบแล้วตั้งแต่เช้า เติม ชาร์จมาด้วยพร้อมกันตัวแบตเตอรี่ของ S24 นะครับลงช้ากว่า ตัว S23 เวลาเราจะโอนถ่ายข้อมูล ไปที่ PC แล็ปท็อปอะไรก็ตามที การ transfer ข้อมูลดีทั้งคู่นะครับถือว่าไว ผมไม่ได้จับเป็นเวลาแต่ว่าใช้งาน จากที่ใช้ประจำลองใช้เปรียบเทียบกัน ในการโอนภาพถ่ายวิดีโออะไร ความเร็วพอกันนะครับ ผมไม่ได้วัดเป็นว่าอะไรยังไงแต่ว่าถ้าไม่ได้แตกต่างกันในการ transfer data ทั้งคู่นะครับก็มี ข้อเด่นที่ยังเหมือนเดิมครับก็คือ ลิงก์กับแท็บเล็ตได้นะครับเชื่อมกับทีวีได้ แล้วถ้าเกิดในส่วนของแท็บเล็ตถ้าแท็บเล็ตเป็นแบบ Wi-Fi เราสามารถลิงก์ที่จะใช้โทรศัพท์ที่แท็บเล็ตรับสายโทรออกได้เหมือนกัน ทั้งคู่นะครับยังมีโหมดนี้อยู่ ส่วนที่โหมดที่ S24 ออกมาใหม่ได้เปรียบ ขึ้นมาก็คือ ตัว ที่เราได้เห็นตามช่องอื่นๆหรือว่าตัวของตัว Samsung เองก็คือฟีเจอร์กับฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการ ที่เราไปต่างประเทศหรือในประเทศคุยกับ ชาวต่างชาติประเทศอื่นนะครับมันก็จะแปลภาษาได้มีตรงนั้นเข้ามาให้การ โทรออก ที่สามารถเปลี่ยนคำพูดภาษาไทยของเราเป็นภาษาอื่นได้ แต่รับนี่ผมไม่รู้นะครับผมก็ยังไม่เคยเพราะว่าไม่มีโอกาสได้ใช้ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ดู การหา ข้อมูลจากภาพถ่ายนะครับเหมือน Image Searching อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถดูข้อมูลเรียก Data มาได้วงแล้วก็หาข้อมูลได้ไอตัว S24 ก็ มีในตรงส่วนนี้มาหาได้ง่ายกว่านะครับ การอ่านพวกเพจพวก บล็อกต่างๆข้อมูลต่างๆหรืออะไรที่เราอยากจะรู้สามารถสรุป ให้เราได้ไม่ว่าจะไทยหรือภาษาอังกฤษ S24 ทำได้แล้วก็เราสามารถให้มันสรุปได้ และ translate ได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเด่นของเขาที่ เนื่องจากเป็นรุ่นใหม่นะครับก็มีเพิ่มเข้ามา มีการบันทึกเพิ่มขึ้นมาได้ถึง10เสียง ในการประชุมบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นพวกฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาในตัว S24 ก็ประมาณนี้ ความต่างที่พอใช้งานจริง ที่ได้ใช้มานะครับ โหมด ที่คนทั่วไปใช้อีกจะมีอะไรบ้างอีกอ่ะเนาะ ก็น่าจะ การดูวิดีโอดู ยูทูบอะไรนี่ไม่แตกต่างกันนะครับการ ใช้พวกGoogle หรืออะไรเงี้ยไม่หนีกัน การเปิดไฟล์เปิดแอปอะไรไม่หนีกันนะครับก็ปกติดี คราวนี้ ก็มาดูเรื่อง ตัวที่ผม ใช้ตอนนี้ใช้ S24 ผมมีปัญหานะครับ คือปกติผมก็จะใช้แต่ฟิล์มบังเอิญ ฟิล์มไม่มีขายผมติดกระจกมาก่อน ปัญหา กระจกแบบ แบบปัญหากระจกแบบ ติดกระจกป้องกันหน้าจอเนี่ย ผมเลือกแบบ Privacy ก็คือมันออกมืดหน่อยครับ มองจากด้านข้างหรืออะไร จะเหมือนฟิล์มที่บังตัวแล็ปท็อปอะครับรุ่นเก่า คนอื่นก็จะมองไม่เห็นว่าอะไรเป็นยังไง พอมาใช้ ผมไม่รู้ว่าฟิล์มไอกระจกใสจะเป็นด้วยหรือเปล่า ผมมาใช้เนี่ย ถ้าใครรู้นะครับ กระจกใสเป็นผมช่วยรบกวนบอกผมหน่อยครับ พอดี ผมเป็นคนที่ต้องใช้ fingerprint เป็นประจำ ตอนนี้ผมใช้ไม่ได้เลย ไม่ว่าผมจะลงไป 3 นิ้วแล้ว นิ้วโป้ง นิ้วชี้ 2 ข้าง นิ้วโป้งอีกข้าง ก็ยังเข้ายากนะครับ บันทึกสำเร็จแล้วเพิ่มอะไรมือแล้ว แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ กระจกไหม ส่วนตัวเคยใช้ทั้ง S22 และ S23 ไม่เป็นนะครับ เป็นฟิล์ม ใช้แต่ฟิล์ม ไม่เคยมีปัญหานี้ คราวนี้พอติดเป็นกระจก มีปัญหาเพิ่มขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ากระจกมันออกสีดำ หรือว่าจริงๆเป็นเพราะว่า มันหนา ใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์แจ้งผมนะครับ พอดีผมจะไปเปลี่ยน จะได้ไม่เสียเงิน2รอบนะครับ จริงๆอยากให้ ซัมซุงทำที่สแกนนิ้ว ด้านข้างเหมือนพวกแท็บเล็ตนะครับ จะได้ติดเขาเรียกอะไรตัดปัญหาเรื่องพวกนี้ออกไปเลย เพราะแท็บเล็ตเขาก็ใช้ fingerprint ตรงนี้นะครับ detect ตรงด้านข้างอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะ สะดวกนะครับ ก็ตัดปัญหาเรื่องฟิล์มเรื่องอะไรไปได้เลย ผม ใช้แท็บเล็ตอยู่นะครับ เวลาจะ ปลดล็อกหน้าจอหรือเข้าแอปที่เราใช้ finger ไอลายนิ้วมือนะครับ มันก็จะสะดวกมาก อยากให้ Samsung ก็มีทั้งสองด้านนะมีตรงนี้ด้วย มีตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามือถือก็คนนิยมหลายอย่างนะครับ แล้วแต่ความชอบ อาจจะมีฟังก์ชันนี้ ในทั้งสอง ทั้งหน้าจอและด้านข้างก็ได้นะครับ ผมว่ามันน่า จะดีกว่า แล้วก็หมดปัญหาเรื่องการ detect ไม่เจอนะครับ ใครจะไปติดฟิล์มกระจกหนาแค่ไหน ฟิล์มมืดหรือ กระจกมืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันน่าจะแก้จุดนี้ได้ดี ประมาณนี้ นี่คือเป็นปัญหามาก เพราะว่าผมต้องใช้ fingerprint ใครไม่ได้ใช้ ไม่มีปัญหาตรงนี้เลยนะครับ สบายใจได้เลย อันนี้คือจุดที่ผมไม่ชอบนะ เป็นส่วนตัวนะครับ มันไม่ได้เป็น สาระสำคัญสำหรับคนทั่วไปคนอื่น ก็ ใครต้องการถามอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ พอดีผมก็สรุปประมาณที่ผมได้ใช้ มา มีโหมดมีฟังก์ชันอะไร โอเคครับ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม